สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ สองทุ่ม สี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับ สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้จะมาไขข้อข้องใจ และคำถามที่ท่านผู้ชมที่ชมคลิปทางช่อง ตองพรพรหมนี่แหละ คอมเมนต์มาถามว่า เงินที่เราไม่ได้ใช้ในแต่ละเดือนเงินมันหายไปไหนอันนี้หลายคนสงสัย มีใครอมหรือเปล่า ในที่นี้หมายถึงหน่วยงานรัฐหรือว่าผู้ที่ทำหน้าที่หรือว่ารัฐบาลอะไรทำนองนี้แหละมีท่านผู้ชมทางบ้านนี่คงจะสงสัยประเด็นนั้นว่าเงินที่เราไม่ใช้นี่ มีการโกงกินกันหรือเปล่าหรือว่ามีการอม มันจึงหายไปเพราะว่าเราไม่ได้ใช้มีมีท่านผู้ชมสงสัยประเด็นนี้ ก็เช่นค่ารถค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบต่อเดือนนี่เราไม่ได้ใช้เลย เจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อคนนี่ มีคนไม่ได้ใช้สิทธิ์ประมาณ หลายสิบล้านคนต่อเดือนเนี่ยเงินมันหายไปไหนนี่แหละเนี่ยหลายคนคิดว่ามีการคอร์รัปชันหรือเปล่าในระบบนะครับ ค่าก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทต่อสามเดือนเนี่ยบางคนก็ไม่ได้ใช้เลยและค่าอื่นๆที่ไม่ได้ใช้ด้วยเช่นวงเงินซื้อสินค้าบางคนไม่ได้ใช้ใช้ไม่หมด สามร้อยใช้ไปหนึ่งร้อยอีกสองร้อยไม่ใช้ลืมใช้ทำนองนี้ ส่วนที่ไม่ได้ใช้นั่นหายไปไหน หลายคนสงสัยประเด็นนี้ และ มีคำถามต่ออีกด้วยว่า ไอ้ส่วนที่เราไม่ได้ใช้นี้นะ ทำไมไม่โอนเป็นเงินสดมาให้เรา เพราะเราไม่ได้ใช้ไปซื้อของกับร้านค้าไม่ได้ใช้เดินทางไม่ได้ใช้ซื้อแก๊สอะไรทำนองนี้ สำหรับวันนี้ฟังคำตอบครับเงินมันหายไปไหนหรือเปล่าฟังตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องครับ คำตอบครับ เงินไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับ เงินยังอยู่ในระบบราชการ เหมือนเดิมทุกประการ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ใช้เฉยๆเงินยังอยู่ครับเงินไม่ได้ไม่ได้มีการหายไปไหน เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเข้าใจผิดมาตลอดเราหมายถึง ผู้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนี่แหละครับเข้าใจผิดมาตลอด นึกว่าเราได้เงิน แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้เงินนะครับ ฟังครับฟังให้เข้าใจเราไม่ได้เงิน นะแล้วก็มันไม่ใช่เงินของเราด้วย เพราะนั้น เมื่อมันไม่ใช่เงินของเรา เราไม่ได้ใช้เงินมันจึงยังไม่หายไปไหน มันอยู่ที่หน่วยงานรัฐเหมือนเดิมทุกประการเพราะมันไม่ใช่เงินเราครับ ฟังครับ ถ้ามันไม่ใช่เงินเรามันเป็นเงินใครครับฟัง ฟังครับในกรณี ผู้ได้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนี่ วงเงินใดที่เป็นวงเงินที่กดเงินสดมาใช้ไม่ได้นั่น อันนั้นเราไม่ได้เงินนะครับเพียงแต่ว่าเราได้สิทธิ์ เราได้สิทธิ์ในการใช้วงเงิน นะครับ แต่เราไม่ได้เงินนะ คือเราได้ใช้สิทธิ์นะ เช่นเขาบอกว่าให้ใช้สิทธิ์ซื้อสินค้าสามร้อยเราได้ใช้สิทธิ์ เราได้ใช้สิทธิ์วงเงินนั้น ซื้อสินค้า แต่เราไม่ได้ได้เงินสามร้อย นะครับเราได้ใช้สิทธิ์ใช้เฉยๆนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้สิทธิ์ถ้าเราได้สิทธิ์แล้วแต่เดือนนั้นเราไม่ได้ใช้ ก็แค่เราไม่ได้ใช้เฉยๆแต่เงินมันยังอยู่ที่รัฐบาลที่ ที่หน่วยงานของรัฐบาลเหมือนเดิม นะครับ เข้าใจนะครับวงเงินที่กดเป็นเงินสดออกมาไม่ได้เนี่ยเราได้ สิทธิ์ในการใช้วงเงินแต่เราไม่ได้ได้เงินนะ เพราะนั้นเมื่อเราไม่ใช้สิทธิ์เงินมันก็ยังอยู่ที่เดิม ฟังต่อไปครับ ส่วนอันนี้จึงเป็นเงินเราตัวนี้ อันนี้จึงเป็นเงินเรา เราจึงได้เงินตัวนี้ก็คือวงเงินที่กดเป็นเงินสดออกมาได้นี่อันนี้จึงเป็นเงินเรา สมมติว่าโครงการสวัสดิการแห่งรัฐนี่เขามีการจ่ายเป็นเงินสดโครงการใดก็แล้วแต่ อันนี้เป็นเงินเราแน่นอน เพราะเวลาเขาเขาให้เรานี่เขาจะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักเพราะนั้นเวลาเขาโอนเข้ามาแล้วปุ๊บมันจะเป็นเงินเราทันทีอันนี้จึงถือว่าเป็นเงินเรานะครับ วงเงินที่กดออกมาเป็นเงินสดได้ จึง ถือว่าเราได้เงินนะครับเพราะเขาโอนเข้าบัญชีให้เรา เราจะไปถอนหรือไม่ไปถอนมันก็อยู่ในบัญชีเราอยู่แล้วบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักนะครับอันนี้เป็นเงินเราเราได้เงิน ส่วนประเด็น วงเงินที่กดเป็นเงินสดออกมาไม่ได้ เช่นวงเงินซื้อสินค้าสามร้อยวงเงินค่าแก๊สแปดสิบบาทต่อสามเดือนวงเงินช่วยค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบทำนองนี้นี่ อันนั้นเขาไม่ได้ให้เงินเรา เราไม่ได้ได้เงิน แต่เราได้ สิทธิ์ในการใช้วงเงินนั้น นะครับเราได้สิทธิ์ในการใช้วงเงินนั้นครับถ้าเราใช้สิทธิ์ เขาก็ไปตามจ่ายให้เรากับผู้ให้บริการเรา แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้สิทธิ์สิทธิ์ เช่นเราไม่ได้ซื้อสินค้าเนี่ยในเดือนนั้นเนี่ย ก็แค่เราไม่ได้ใช้สิทธิ์เฉยๆแต่เงินยังอยู่ที่เดิมเงินไม่ได้หายไปไหนฟังอธิบายให้ชัดเจนดังต่อไปนี้ครับ ทีนี้มีคนสนใจว่า ทำไม เงินที่เราไม่ได้ใช้ในแต่ละเดือนเช่นค่าก๊าซแปดสิบบาทต่อสามเดือนเนี่ยเราไม่ได้ใช้สามเดือนผ่านไปเราก็ไม่ได้ใช้หาร้านค้าที่เขาร่วมโครงการยากจริงๆค่ารถเนี่ยไม่ได้เดินทางไปไหนเลยไม่มีธุระ ในเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนี่ ไม่ได้เดินทางไปไหนเลยตั้งเจ็ดร้อยห้าสิบนี่ไม่ได้ใช้เลยนี่เอายกตัวอย่าง ส่วนใหญ่ก็ใช้สามร้อยซื้อสินค้ากันนะครับอันนั้นใช้แน่นอน เอายกตัวอย่างไอ้วงเงินที่ไม่ได้ใช้นี่ ทำไมจึงไม่โอนเป็นเงินสดมาให้เราหลายคนสงสัยประเด็นนี้ คำตอบครับ วงเงินเหล่านี้ครับไม่ใช่วงเงินแจกเรานะครับ เขาจึงไม่โอนให้เราแน่นอนนะครับเข้าใจนะครับวงเงินค่าแก๊สแปดสิบบาทต่อสามเดือนเขาไม่ได้แจกให้แปดสิบบาท วงเงินค่าโดยสารเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนเนี่ยเขาไม่ได้แจกเงินเจ็ดร้อยห้าสิบบาทให้ให้เป็นเดือนเดือนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเขาไม่ได้แจกเงินแต่เขาแจกสิทธิ์นะครับ เมื่อแจกสิทธิ์ใครมีธุระเดินทางก็เอาบัตรประจำตัวประชาชนไปใช้แทนเงิน กับรถโดยสารที่เขาร่วมโครงการก็ใช้สิทธิ์ไป นะครับ เขาก็จะตามจ่ายให้รัฐบาลก็จะตามจ่ายให้ผู้ให้บริการเรานะครับต่อไป แต่ถ้าเราไม่ใช้สิทธิ์ เขาก็แค่ตัดสิทธิ์ไป ไม่ได้ตัดเงินครับตัดสิทธิ์ไปพอถึงเดือนใหม่ก็ให้สิทธิ์ใหม่ แล้วก็ให้ใช้ในระยะเวลาที่กำหนดเหมือนเดิมทุกประการคือเราได้สิทธิ์แต่เราไม่ได้ได้เงินเข้าใจนะครับเราใช้สิทธิ์ รัฐบาลจึงจะจ่ายเงินให้กับผู้ให้บริการเรา แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้สิทธิ์เงินยังอยู่ที่เดิมเขาไม่ได้จ่ายให้เรามันก็ยังอยู่ในระบบของมันเหมือนเดิมเงินไม่ได้หายไปไหนนะครับ ต่อไปมาฟังรายละเอียดครับว่า เงินที่เรา ไอ้เงินที่ไม่ได้หายไปไหนเนี่ยส่วนที่เราไม่ได้ใช้นั่น มันไม่ได้หายไปไหนยังไงฟังครับ ก่อนอื่นก็ต้องไปดูระบบของของเขาก่อนว่า ระบบการจัดสรรงบประมาณเนี่ยรัฐบาลจะจัดสรรงบประมาณให้กองทุนประชารัฐ เพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมทุกปีทุกปีงบประมาณนะครับ กองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจสังคมฐานรากเนี่ยจะเป็นกองทุนที่ ของบประมาณจากรัฐบาลในแต่ละปีงบประมาณเนี่ยเอามากองไว้ตรงนี้เงิน พอเอาเงินมากองไว้ตรงนี้เขาก็จะ มีหน้าที่ support เงินให้กับกรมบัญชีกลางนะครับ กรมบัญชีกลางเนี่ยจะเป็นหน่วยเบิกเงินจากกองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจและสังคมฐานราก และกรมบัญชีกลางจะมีหน้าที่ จ่ายเงินให้ผู้ ได้เงินจากโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่ง เวลาเขาจ่ายเนี่ยเขาจ่ายเป็นเงินเข้าบัญชีธนาคารไปให้ ผู้ได้เงินจากโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ เขาจ่ายให้ใครบ้างครับ จ่ายให้ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับในกรณีเป็นผู้ได้รับเงินสด โครงการเงินสดต่างๆเช่นเงิน เงินพิการอย่างนี้เดือนละสองร้อยบาทผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเดือนละสองร้อยบาทเนี่ยเขาก็โอนเป็นเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ให้เลย เงินผู้สูงอายุทำนองนี้นะครับ ที่ได้เดือนละร้อยเงินพิเศษเนี่ย เมื่อเขาได้เงินมาจากหน่วยงานที่ให้เงินมานี่ กรมบัญชีกลางก็จะนำหน้าที่โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักให้ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอันนี้ในกรณี วงเงินใดที่จ่ายเป็นเงินสดเขาโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ให้ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แต่ทีนี้วงเงินใดที่เป็นวงเงิน ที่ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้รับเป็นเงินสดแต่ได้ใช้สิทธิ์ในการซื้อสินค้าค่าเดินทางค่าแก๊สเหล่านี้นะครับ กรมบัญชีกลางเขาก็จะโอนเงินนี่เข้าบัญชีผู้ให้บริการ นะครับเข้าบัญชีผู้ให้บริการ ซึ่งผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไปใช้สิทธิ์ กับ ร้านค้าใดนะครับ เช่นไป ไปใช้สิทธิ์ซื้อสินค้าสามร้อยกับร้านค้าใดทำนองนี้นะครับ ไปใช้สิทธิ์ซื้อก๊าซหุงต้มกับร้านค้าใดที่เขาร่วมโครงการ ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปจ่ายค่ารถโดยสารค่าเรือโดยสารอะไรก็แล้วแต่นะครับ พอจ่ายไปแล้ว ผู้ผู้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนี่นำสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไปใช้ กรมบัญชีกลางเขาจะโอนเงิน ให้ผู้ให้บริการเหล่านี้ โดยวิธีการโอนเงินเนี่ยเขาโอนวันต่อวัน นะครับเช่น เช่น เราไปซื้อสินค้ากับร้านค้าเนี่ยในวันหนึ่งหนึ่งนี่เราบัตรประชาชนไปจ่ายนี่ เขาให้จ่ายได้ตั้งแต่ตีห้าเป็นต้นไปจนถึงห้าทุ่มของแต่ละวันค่าแก๊สก็เช่นเดียวกันเริ่มใช้สิทธิ์ได้ห้าตีห้าถึงห้าทุ่มของแต่ละวัน รถโดยสารสาธารณะทำนองนี้ครับ ใช้ได้ ในแต่ละวันนั่นแหละ เสร็จแล้วในแต่ละวันเนี่ยระบบมันก็จะตัดยอดว่ามีคนไปใช้กับร้านค้านี้เท่าไหร่ร้านค้านั้นเท่าไหร่ วันพรุ่งนี้ กรมบัญชีกลางก็โอนเงินให้กับร้านค้าวันต่อวันนะครับ รวบรวมไว้ตลอด ตีห้าถึงห้าทุ่มปุ๊บ วันต่อมากรมบัญชีกลางโอนเงินให้ร้านค้า เห็นไหมครับจะเห็นว่าผู้ได้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้เงิน แต่ได้ใช้สิทธิ์ไปซื้อสินค้าบ้างไปซื้อแก๊สบ้างไปใช้กับรถโดยสารบ้าง ใช้ไปเท่าไหร่ ผู้ให้บริการเหล่านี้ ก็จะได้รับโอนเงิน ตามที่ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไปใช้สิทธิ์เงินก็จะ โอนไปตรงนี้นะครับโอนไปวันต่อวัน ยกเว้นวันศุกร์ถ้าเราไปใช้บริการซื้อของวันศุกร์ ต่อมาเป็นวันเสาร์กรมบัญชีกลางไม่ได้โอนเขาไปโอนให้กับร้านค้าวันจันทร์ทำนองนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ นี่คือรูปแบบ นี่คือรูปแบบการจ่ายเงินที่กองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมซึ่งเป็นหน่วยงานได้รับงบประมาณมาจากรัฐบาลเนี่ย เงินกองอยู่ตรงนั้นเสร็จแล้วกรมบัญชีกลางก็ทำหน้าที่จ่ายเงิน ซึ่งการจ่ายเงิน เขาจ่ายเป็นเงินเข้าบัญชี ให้ผู้ผู้ให้บริการแก่ผู้ ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไปใช้สิทธิ์นะครับ แล้วก็ส่วนวงเงินที่เข้าไปในบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดของ ของผู้ชม ของท่านผู้ชมที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนั้นอันนั้นมันมันไม่ใช่เงิน มันเป็นการให้สิทธิ์ให้สิทธิ์เข้าไปในวงเงิน ให้สิทธิ์วงเงินการใช้เข้าไปในบัตรประชาชนนะครับ ท่านก็เอาบัตรประชาชนไปใช้สิทธิ์ ซึ่งไม่ได้ซึ่งท่านไม่ได้ได้ได้ซึ่งท่านไม่ได้ได้เงินนะครับท่านได้สิทธิ์เมื่อท่านไปใช้สิทธิ์ตัวเงินนี่ กรมบัญชีกลางเบิกเงินจากกองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจสังคมฐานรากเลยจึงไปโอน ให้ร้านค้าที่ให้บริการเราให้ร้าน ค้าแก๊สที่ขายแก๊สให้เราให้ร้านค้าที่ขายสินค้าให้เราให้รถโดยสารให้เรือโดยสารที่เราไปใช้สิทธิ์ค่าโดยสารนะครับ พวกนี้จึงได้เงิน ถามว่าได้เท่าไหร่ได้ตามจำนวนที่ผู้ใช้สิทธิ์ไปใช้สิทธิ์นะครับ มาดูตัวอย่างครับ ยกตัวอย่างในเดือนพฤษภาคมหกเจ็ดที่ผ่านมาสมมติว่าผู้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้สิทธิ์ช่วยค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบสิทธิ์อื่นก็เหมือนกันนะครับรูปแบบมันจะเป็นคล้ายๆกันนี้ทุกทุกอันไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ ค่า สินค้าสามร้อยสิทธิ์ค่าก๊าซถุงต้มแปดสิบก็มีลักษณะเดียวกันนี้นะครับ สมมติว่า ผู้ใช้สิทธิ์รายหนึ่งนะครับ ได้ค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบมาในเดือนพฤษภา เสร็จแล้ว กรณีในเดือนพฤษภาไม่ได้ใช้สิทธิ์เลยสักบาทเลยเงินหายไปไหนหรือเปล่า คำตอบครับ นี่ก็มาดูรูปแบบ การ จ่ายเงินของรัฐ คำตอบครับ เงินเจ็ดร้อยห้าสิบก็จะไม่ได้หายไปไหนเลย เนื่องจากผู้ได้ ผู้ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ได้ค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยไม่ได้ใช้สิทธิ์เงินเจ็ดร้อยห้าสิบยังอยู่ในกองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจและสังคมฐานรากเหมือนเดิมทุกประการไม่ได้หายไปไหนและไม่มีใครเอาไปได้ด้วย เพราะ กรมบัญชีกลางก็ไม่ได้เบิกจ่าย ไปให้ใคร เพราะผู้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้ใช้สิทธิ์เงินยังอยู่ในกองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจสังคมฐานรากไม่ได้หายไปไหน แล้วถามว่าทำไมไม่เอาเงินเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยมาโอนให้เราเราไม่ได้ใช้สิทธิ์ ก็บอกไปแล้วครับว่าเงินนี้ไม่ไม่ใช่เงินแจก แต่เป็นเงินให้ท่าน แต่เป็นวงเงินเข้าบัตรประชาชนให้ท่านใช้สิทธิ์เพราะท่านไม่ใช้สิทธิ์ก็แล้วกันไป ไม่ใช่เงินแจก ท่านจะได้ประโยชน์ก็ต่อเมื่อเดือนใดท่านได้เดินทาง บังเอิญเดือนนั้นไม่มีเงินค่ารถโดยสารพอดีก็บัตรประชาชนไปใช้ก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้เดือนไหนไม่ได้ใช้ก็แล้วกันไปถือว่าไม่ได้ใช้สิทธิ์ส่วนเงินยังอยู่ที่กองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมเหมือนเดิมทุกประการ อันนี้ยกตัวอย่างค่าเดินทางเจ็ดร้อยสิบค่าก๊าซค่าสินค้าก็ทำนองเดียวกันนี้ครับ อ้าวยกตัวอย่างอีกรายการ สมมติ ได้ค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบสมมติมีการใช้ กรณีใช้สิทธิ์ยกตัวอย่าง ได้เดินทางไปกรุงเทพหรือไปจังหวัดอื่นแต่เอาบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดเนี่ยไป จ่ายแทน เงิน จ่ายกับรถที่เข้าร่วมโครงการนะครับทำนองนี้ จ่ายไปห้าร้อย นี่แหละจะเห็นได้ว่าถ้าถ้าเราจ่ายไปห้าร้อยแล้วก็ในเดือนนั้นไม่ได้ใช้อีกเลย นี่แหละหลายคนสงสัยว่าสองร้อยห้าสิบนี่ มันหายไปไหนหรือเปล่า ทำไมไม่โอนมาให้เราเป็นเงินคำตอบครับสองร้อยห้าสิบเขาไม่ได้แจก รับรองว่าไม่โอนให้เราแน่นอน และประเด็นสองร้อยห้าสิบหายไปไหนหรือเปล่าไม่หายครับยังอยู่ที่เดิม เงินสองร้อยห้าสิบนี่ไม่ได้หายไปไหนยังอยู่ในกองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจสังคมฐานรากเหมือนเดิมทุกประการนะครับ แล้วก็ไม่มีใครเอาไปได้ด้วย เพราะว่า เมื่อเราไปใช้สิทธิ์กรมบัญชีกลางจึงจะเบิกเงินเหล่านั้นไปจ่ายให้ผู้ให้บริการเรา เพราะนั้นเงินสองร้อยห้าสิบก็ยังอยู่ในนี้ ส่วนเงินห้าร้อยที่เราใช้ไปนะครับ กรมบัญชีกลางก็เบิกมาเท่าที่เราจ่ายไป ให้รถโดยสารห้าร้อยก็เบิกห้าร้อยมาเสร็จแล้ว เขาก็เบิกห้าร้อยนี่ไปจ่าย โอนเข้าบัญชีผู้ให้บริการ รถโดยสารสาธารณะที่เราไปใช้สิทธิ์ นะครับ ซึ่งการโอนก็โอนวันต่อวันสมมติว่าเราไปใช้สิทธิ์ตีห้าวันนี้ถึงห้าทุ่มวันนี้พรุ่งนี้รถโดยสารสาธารณะจะได้เงินนี้เข้าบัญชีธนาคารนะครับก็จะเป็นแบบนี้ วงเงินอื่นๆก็คล้ายๆกันครับวงเงินซื้อสินค้าวงเงินค่าแก๊สสมมติว่าเราใช้ไม่หมด ภายในเดือน ส่วนที่ใช้ กรมบัญชีกลางก็เบิกเงินจากกองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจสังคมฐานล่างโอนให้กับร้านค้าต่อไปส่วนที่ไม่ได้ใช้ ก็ยังอยู่ที่กองทุนเพราะว่ากรมบัญชีกลางจะเบิก เท่าที่ผู้ใช้สิทธิ์ไปใช้สิทธิ์เสร็จแล้วก็โอนจ่ายให้กับร้านค้าต่างๆที่ ให้บริการแก่ผู้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไปใช้สิทธิ์นะครับ และ กรมบัญชีกลางเขาก็ขึ้นข่าวทุกเดือนนะครับว่าในแต่ละเดือนนี่ เขาได้ใช้เงิน ตามจ่ายให้ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนี่ไปใช้ค่าซื้อสินค้ากับร้านค้านี่เป็นเงินกี่พันล้านบาทในแต่ละเดือนตามจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้ กี่บาทในแต่ละเดือนสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์ที่ใช้ไฟตามเกณฑ์ใช้น้ำตามเกณฑ์นะครับตามจ่ายค่าแก๊สในแต่ละเดือนกี่ล้านบาท นะครับในแต่ละเดือนตามจ่ายค่ารถโดยสาร ที่ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไปใช้สิทธิ์ นำบัตรประชาชนไปจ่ายค่ารถโดยสารนี่ เขาตามจ่าย เท่าไหร่ในแต่ละเดือนเขามีข่าวออกมาให้ดูให้ฟังเป็นประจำเอาละครับเราจะขอเอา ข้อมูลจากกรมบัญชีกลางมาเล่าให้ฟังครับเดือนพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ พอสิ้นเดือนปุ๊บพอต้นต้นเดือนมิถุนายนกรมบัญชีกลางเขาก็รายงานข่าวมาว่าเขาได้จ่ายเงิน เพื่อการสวัสดิเพื่อสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ประชาชนไปใช้สิทธิ์นี่ให้ผู้ให้บริการเรากี่ล้านบาทลองไปดูกันครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Facebook กรมบัญชีกลางนะครับ ที่เขาขึ้นข่าวไปแล้วเมื่อช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะครับ อันนี้เราเอามาให้ดูบางส่วนนะครับที่จริงเขารายงานข่าวมากกว่านี้เกี่ยวกับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนมิถุนายนได้สิทธิ์อะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีรายงานข่าวต่างๆอีกมากมาย แล้วก็ในจำนวนรายงานข่าวนั้นเขามี การกรมบัญชีกลางเขาแจ้งว่า กรมบัญชีกลางเขาได้จ่ายเงินโครงการสวัสดิการแห่งรัฐนี่ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ จ่ายไปเท่าไหร่บ้างดังนี้ครับ อันที่หนึ่งสวัสดิการที่ให้เป็นวงเงินเข้าบัตรประชาชนนะครับ ก็มีวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคในเดือนวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเขาจ่ายไป สามพันเก้าร้อยสี่สิบสี่จุดสามเก้า ล้านบาท อันนี้เวลาเขาจ่ายเนี่ยเขาไม่ได้จ่ายเข้าบัตรประชาชนนะครับ เขาเอาไปจ่ายให้ร้านค้า ที่ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไปใช้สิทธิ์แล้ว ทั่วประเทศเนี่ยร้านค้าแต่ละร้านค้าเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ในเดือนพฤษภาคมนี่นี่เขาโอนไป สามเก้าสี่สี่จุดสามเก้า ซึ่งโอนทุกวันนะครับ คือวันต่อวันร้านค้าให้บริการผู้ใช้สิทธิ์วันนี้พรุ่งนี้ กรมบัญชีกลางโอนเข้าบัญชีให้ร้านค้าแล้วก็ ยกเว้นวันศุกร์ วันศุกร์นี่ให้บริการไปแล้ววันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้เงินไปโอนวันจันทร์ทำนองนี้ครับ จะเห็นว่า สามร้อยบาทนี่ สิบสี่ล้านกว่าคนนี่นะครับสามร้อยบาทนี่ อาจจะมีบางคนไม่ได้ใช้บางคนใช้ไม่หมดก็แล้วแต่เขาก็จะโอนเฉพาะส่วนที่คนไปใช้สิทธิ์นี่โอนไปให้ร้านค้า สามพันเก้าร้อยสี่สิบสี่จุดสามเก้า ล้านบาทนะครับ วงเงินค่าก๊าซหุงต้มนี่ ในวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยเขาโอนให้ร้านค้าที่ผู้ใช้สิทธิ์ไปใช้สิทธิ์นะครับ โอนให้ร้านค้าเป็นเงินนะครับ สามสิบห้าจุดสี่เก้า ล้านบาท ทีนี้วงเงินค่าเดินทาง เขาโอนให้รถเรือโดยสารที่ให้บริการผู้ใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐไปใช้สิทธิ์นะครับ โอนเงินไปให้ ขนส่งสาธารณะ ที่เข้าร่วมโครงการนะครับที่ได้ให้ ที่ได้ให้บริการแก่ผู้ใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐโอนเงินไปทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบหกล้าน หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ดสอง ล้านบาทนะครับ ทีนี้โอนเป็นเงินสดเข้าบัญชีผู้ได้รับสิทธิ์เลย หัวข้อใหญ่ก็คือหัวข้อที่สอง ก็คือมาตรการเพิ่มเบี้ยพิการสำหรับผู้พิการสำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเดือนละสองร้อยนั่นแหละครับ ในวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมานะครับก็คือเดือนพฤษภาคมมาแหละ โอนให้เข้าบัญชีพร้อมเพย์ ให้ผู้พิการนะครับ เดือนละสองร้อยนี่เป็นเงินทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบแปดจุดสี่หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ก็ยังมีกรมบัญชีกลางยังมีโอนอีกครับ ค่าน้ำค่าไฟครับใครใช้ไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทนี่ ผู้ใช้ไฟได้ใช้ไฟฟรีนะครับ แต่เขาโอนเงิน ไปให้ไฟฟ้าแทนเรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด ล้านบาทนะครับ โอนโอนไปให้ไฟฟ้าเลยนะครับ แล้วก็น้ำประปา ร้อยบาทแรกเขาจ่ายให้เรา เราได้จ่ายเฉพาะส่วนที่เกินร้อยสำหรับผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับเฉพาะผู้ใช้น้ำประปาไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือนนี่ ร้อยบาทแรก กรมบัญชีกลางจ่ายให้ประปาไปเลยเราจ่ายเฉพาะส่วนที่เกินร้อย เฉพาะผู้ใช้น้ำไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับ ส่วนคนส่วนใครใช้เกินสามร้อยสิบห้าบาทเขาไม่ได้จ่ายให้เราต้องจ่ายเอง ค่าไฟเช่นเดียวกันนะครับถ้าเราใช้ไฟเกินสามร้อยสิบห้าบาทเขาไม่ได้จ่ายให้เราต้องจ่ายเองจะเห็นได้ว่า ไอ้ที่เขาจ่ายในเดือนพฤษภาคมนี่ สำหรับคนที่เข้าเกณฑ์นะครับ ค่าไฟเขาจ่ายไป หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด ล้านบาทค่าน้ำประปา ยี่สิบสองจุดสี่ห้า ล้านบาท รวมในเดือนพฤษภาคม กรมบัญชีกลาง โอนเงินไปให้ผู้ให้บริการ ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ รวมถึงโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผู้ได้รับสิทธิ์โดยตรงในกรณีเป็นเงินสดนะครับรวมทุกประเภท กรมบัญชีกลางก็เบิกเงินจากกองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจสังคมฐานรากมาจ่ายทั้งสิ้น สี่พันห้าร้อยสามสิบห้าจุดศูนย์สี่ ล้านบาทนะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากกรมบัญชีกลางที่เอื้อเฟื้อข้อมูลและเราได้นำมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังครับ เชื่อว่าถ้าท่านผู้ชมฟังตั้งแต่ต้นจนจบ ก็หวังว่าคงจะเข้าใจแล้วนะครับว่าเงินไม่ได้หายไปไหน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ